ส่วนจะ
การเป็นผู้ค้ำประกัน
หลังจากนี้จะเป็นอย่างไร
หนี้ อยู่ด้วย เราก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวเดียวกัน
151 ที่บอกกันว่าจะดำเนินคดีอาญาผมว่าใช้เวลานาน
นะครับ เพราะว่าเรายังไม่เห็น
อืม
ตามคำร้อง
ตอนนี้ช่องทางคือเมื่อประกาศรับรองคุณพิธาปุ๊บสสเนี่ยสามารถที่จะเข้าชื่อกัน1 ใน 10 ได้
คือการค้ำ
ครับ
ถูกไหมฮะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า
ประกันเนี่ยนะครับต้องดูว่า มันยังไม่มี
ศาลครับคนนี้คุณสมบัติไม่ถูกต้อง
หนี้ที่เกิดขึ้น
อา
อันนี้ทำได้และจะขอให้ศาล
มันเหมือนเป็นสิทธิ
สั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่
เช่นถ้าลูกหนี้ผิดนัด
เมื่อวานมันก็เลยมีข้อเขาเรียกขัดแย้งกันทางกฎหมายว่า
เขาอาจจะไปเรียกร้องกับผู้ค้ำประกัน ตอนนั้นน่ะมันอาจจะเกิดหนี้
ถ้าสมมติคุณพิธาได้เป็นสส
ซึ่งเป็นตัวเงินที่ต้องรับผิดชอบ
ถูกสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
แต่ตอนนี้ มันเหมือนกับเป็นสิทธิ์
ครับ
จะได้เป็นนายกหรือเปล่า
เอง
อืม
กับผู้ค้ำประกัน
เมื่อวานอาจารย์วิษณุกับหลายๆคนเห็นต่างกัน
นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้อาจจะเป็นประเด็นที่ต้องพิจารณาว่า
ค่ะ
ไปฟังตรงนี้หน่อยครับ
กรณีการค้ำประกันเนี่ยจำเป็นต้องยื่นรายการนี้หรือไม่ แต่อย่างไรก็ดีเท่าที่
อาจารย์ฮะกรณีถ้าใครถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ชื่อนั้นจะเอาไปโหวตเป็นนายกได้ไหมฮะ
ไม่ได้
แม้จะคดียังไม่สิ้นสุดเนี่ยครับก็
ไม่ได้ไม่ได้เมื่อหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วมันก็ไม่เข้าไปทำหน้าที่ไม่ได้ แล้วไปตั้งทำไม
แต่เหมือนครั้งที่แล้วเหมือนคุณธนาธรก็ถูกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ทำไมมีการเสนอเข้าไปได้
เสนอเขาไปทำอะไร
เสนอโหวตนายกอะฮะตอนนั้นที่
ผมเข้าใจว่ามีคนมาบอกกับผมว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่2-3 วันหลังจากโหวตนายก
วันนี้ผมเห็นข่าวท่านรองวิษณุพูดออกมาข้อมูลข้อที่จริงน่าจะคลาดเคลื่อนผมจำได้ว่าตอนที่โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่ของคุณธนาธรนั้นคุณชัยชิดชอบเป็นประธานสภาแต่ตอนที่โหวตเลือกนายกเป็นคุณชวนหลีกภัยไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่ 23 พฤษภาคมกับวันที่ 5 มิถุนายนหรืออะไรประมาณนี้เดี๋ยวคุณต้องเช็คข้อมูลให้ผมว่าผมพูดถูกหรือเปล่าแต่2วันเนี่ยถึงแม้ว่าจะโดนสั่งปฏิบัติหน้าที่ก็ยังเข้ามาเลือกนายกได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้เป็นตามที่ผมอ่านข่าวนะครับก็อย่างที่ท่านรองวิษณุบอกว่าไม่ได้เนี่ยผมว่าข้อที่ขาดเคลื่อนเพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรกับ151ตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่ามันไม่ได้เป็นอุปสรรคที่จะเข้าสู่กระบวนการในการเลือกผมเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยครับ
อืม
จริงๆหลายคนเขางงกับอาจารย์วิษณุนะ
ค่ะ
ว่ามือกฎหมายแต่คือเราก็ไม่รู้ว่าแกยังไม่ได้อธิบายรายละเอียดมากนะ
อา
ครับ
แต่เอามาเปรียบเทียบกับคุณธนาธรคุณธนาธรก่อนโหวตเลือกนายกแกก็สั่งยุติปฏิบัติหน้าที่ถูกไหม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ยังมีชื่อแข่งขันกันระหว่างพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
อืม
กับคุณธนาธร
อืมครับ
ก็ยังเป็นได้
อืม
แล้วรัฐธรรมนูญทุกคนก็รู้ว่า นายกไม่จำเป็นต้องมาจากสส
อา
ถูกครับ
ลุงตู่เป็นสสไหม
อืม
ไม่ได้เป็น
ใช่
ถูกไหมก็ยังได้เป็นนายกเนี่ยก็เลยงงกับอาจารย์วิษณุทัวร์ก็เลยมากันเต็มไปหมดเลยฮะ
ค่ะ
คุณเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณจากก้าวไกลทวิตข้อความก็ยกตัวอย่างคุณธนาธรเช่นเดียวกัน นะฮะแล้วก็เขียนว่าพอเป็นพิธาอะไรมันก็ผิดทั้งนั้นแหละครับ
ครับ
<chuckles>
<laughs> น้อยใจเนาะ
โอ้โฮ โอ้
สื่อควรเลิกถามความเห็นคุณวิษณุได้แล้วสงสารแกเหอะนี่คุณเพชรกรุณพล
อา ครับ
อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.แกก็ พูดอย่างนี้เหมือนกันบอกว่าเป็นได้ แล้วเขียนโจหัวว่าดูกรวิษณุเทพอย่ามั่ว
อา
โอ
ในเมื่อ้วานนะอาจารย์สมชัยนะ
ครับ
คืออาจารย์สมชัยเขาก็พูดมีประเด็นนอกจากเรื่องของคนที่ไม่ได้เป็นสสเนี่ยสามารถเป็นนายกได้แล้วเนี่ยนะฮะ แกยังพูดถึงเรื่องการยื่นคำร้องต่อศาลด้วย
อืม
เพราะก่อนหน้านี้ทางกกต.บอกว่าสส หรือสวเข้าชื่อกัน1 ใน 10ของสภาใครสภามันแล้ว
ครับ
ค่ะ
ยื่นได้แต่เมื่อไปดูกฎหมายจริงๆปรากฏว่า ถ้าสสถูกสงสัยคุณสมบัติ
อืม
คนที่เป็นสส1 ใน 10ต้องยื่น
อืม
ครับ
แต่ถ้าสงสัยสวคนที่เป็นสวก็เป็นคนยื่นคือแยกสภากันฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ากรณีคุณพิธาเนี่ยจะเป็นสสหรือสวยื่นก็ได้
ครับ
นะฮะที่มีข่าวว่าสวอาจจะรวมตัวกันยื่นเนี่ย ทางอาจารย์สมชัยบอกมันเป็นไปไม่ได้นะครับอ่ะคุณผู้ชมแต่เมื่อเช้ากกต.ให้ความชัดเจนนะเขาโพสต์ผ่านเพจประชาสัมพันธ์ของเขาเลยไขข้อข้องใจว่านายกต้องเป็นสสหรือเปล่าคำตอบชัดๆแบบนี้ฮะนายกจะเป็นสสหรือไม่ก็ได้
ค่ะ เออ
อืม
อันนี้ก็ชัดเจน
ค่ะ
ครับ
เพียงแต่ว่าคุณสมบัติไม่ขัดเท่านั้นเองนะฮะก็เป็นนายกได้นะครับคุณพิธาเนี่ยเมื่อวานก็เดินสายก่อนไปลำปางใช่ไหมเมื่อวานไปพบ SME
ค่ะ
เมื่อเช้าเนี่ยแกเขียนข้อความทาง Facebook ก็พูดถึงเรื่องการไปคุยกับทาง SME อะไรแบบนี้นะฮะนโยบายนู่นนี่นั่นก็เรียกร้องกกต.เรื่องรับรองสสนะจะได้ฟื้นฟูธุรกิจ
ครับ
SME แต่ทีนี้ที่มันมีประเด็นเพิ่มเติมคือนอกจากการเรียกร้องให้รับรองสสแล้วเนี่ย
ครับ
มันมีประเด็นจากพรรคเพื่อไทย
เออ
อา
คุณอ้วนภูมิธรรมเวชยชัย
ค่ะ
อืม
คุณอ้วนภูมิธรรมทวิตข้อความพิธาประกาศประชุมร่วม SME ว่าแนวเศรษฐกิจมีทิศทางเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายขยายโอกาสนะครับแต่ตอนท้ายบอกว่าเสียดายน่าจะอ้างถึงว่าเป็นทิศทางนโยบายเพื่อไทยที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยนายกทักษิณไทยรักไทย
โอ้อย่างงั้นเลยเหรอครับ
หมายความว่ายังไงความรู้สึกคุณอ้วนหมายความว่า
อืม
สิ่งที่คุณพิธาไปพูดเนี่ยมันเป็นนโยบายผมมาก่อน
อืม
อ้าวเหรอครับแต่ว่าคน SME เองเขาก็โพสต์แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาปลื้มนะว่าคุณพิธาเองเข้าใจ SME อย่างแท้จริงเออ
ถูกต้องไง ถูกต้องไงแต่เขาบอกคุณอ้วนบอกไทยรักไทยอ่ะคิดมาตั้งแต่ยุคคุณทักษิณแล้ว
ครับ อืม
เออ
ไม่พูดถึงซะหน่อยเหรอ มีอาการน้อยใจ
ครับ
ปรากฏว่าด้อมส้มไม่พอใจ
ค่ะ
ไปทัวร์ลงคุณอ้วนภูมิธรรมนะฮะ
อืม
เช่น ก็ชมเขาเฉยๆก็ได้ผลงานคุณน่ะประชาชนเขาก็จำได้อยู่แล้ว
อืม
ครับ
แหมจะมีของแถมนิดหน่อยแบบนี้อะไรแบบนี้นะฮะบางคนก็บอกไม่แปลกที่สสสอบตกเยอะมาก
อืม
บางคนคุณผู้ชมเรื่องเพื่อไทยกับ ก้าวไกลเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันยังไม่จบนะถือตอนนี้มันจะนิ่งอยู่ก็ตามนะเพื่อไทยกับก้าวไกลบางคนวิเคราะห์เลยว่าต่อให้คุณพิธาหลุด เรื่องของคดีไอทีวีน่ะ
ค่ะ
ครับ
สวไม่เลือกแล้วจะเป็นยังไง
อืม
แล้วทำไมก้าวไกลถึงยังขออภัยทำไมเพื่อไทยถึงนิ่งๆ
อืม
เพื่อไทยรอตีกินอะไรอยู่หรือเปล่า
โอ้โฮ
แต่ถ้ากระโตกกระตากไปมันจะยิ่งเสีย
ครับ
รอให้คุณพิธาไปต่อไม่ได้
แล้วก็ค่อยมา
แล้วก็ค่อยมาแสดงว่าเอ้ยมาตามคันลองหรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
นี่คือการวิเคราะห์ของคอการเมืองเขา วันนี้นักข่าวไปเจออุ๊งอิ๊งแพทองธาร
ค่ะเป็นยังไงคะ
ครับ
ก็เลยถามคุณอุ๊งอิ๊งว่ากรณีแบบนี้ เหมือนกับรอเสียบอยู่หรือเปล่าแบบนี้นะฮะคุณแพทองธารชินวัตรเขาก็เลยยืนยันนะครับบอกว่านะฮะไม่ได้มี อะไรนะกระแสที่จะ อยากจะเปลี่ยนขั้วหรือว่าตั้งรัฐบาลเองเนี่ยแกก็ยืนยันแล้วยืนยันอีกสำหรับทางพรรคเพื่อไทยนะครับว่าไม่ได้อยากจะตั้งรัฐบาลแข่งเลยก็ต้องจับมือกับทางก้าวไกลเดินหน้าไปสร้างรัฐบาลให้ได้เนี่ยนะฮะนี่นะฮะแล้วก็เลยถามถึงคุณทักษิณไง
ค่ะ
เรื่องตอนแรกบอกจะกลับกรกฎาคมคือเดือนหน้าแล้ว
ครับ
และครอบครัวโดนเบรกเนี่ยนะครับคือทางคุณอุ๊งอิ๊งก็ตอบเรื่องนี้เหมือนกันนะครับว่า เป็นเพียงความห่วงของคุณแม่
อ
แต่สุดืท้ายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณทักษิณว่า
ม
ครับ
คุณทักษิณนั้นจะตัดสินใจอย่างไร
ค่ะ
ก็เป็นประมวลความเคลื่อนไหวการเมืองในวันนี้นะครับที่เขาเรียกว่ายังร้อนแรงกันอยู่ทุกอนูเลยนะฮะ
ใช
น่า
่
ครับ
ติดตาม
ก็ติดตามนะ
ครับ
ครับ